ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ ดบดล Dead by Daylight Mobile ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight เวอร์ชันมือถือกันนะจ๊ะมา ก็ไม่เคยเล่นนะ ก็เล่นมั่วนะเธอ อาศัยพื้นฐานจากเกม Identity V นะ เพราะฉันไม่เคยเล่นเกมนี้ในคอมนะจ๊ะ มา วันนี้เราจะเป็นผู้ผู้รอดชีวิตมีชื่อว่าคาที่นะจ๊ะ คาที่นะจ๊ะ มา มา ในคฤหาสน์ผีสิง ฉันชื่อว่าคาที่ ฉันเข้ามาทำงานจ่ายในกทม ฉันเป็นสาวบ้านนอกต่างจังหวัดนะ ก็เข้ามาวิเกตเกิดฆาตกรรมนองเลือด ฉันก็เข้ามาอยู่ในนี้ โอ้นั่นไงฆาตกรหน้าเทาอยู่ตรงนั้น ฉันต้องหนีไม่ใช่เดินไปหาสิ เดินไปไหนเดินตามหินไปนะ โอ้ มีคนผู้ชายถูกแขวนอยู่ตรงนั้น โอ้ ตกใจหมด ตกใจหมดอีห้อยลอด เสียงดังมากแม่ ตื่นหมดเลยค่ะ ค่ะที่เป็นสาว เอาไปค่ะ เปลี่ยนสาวหนึ่งแล้วเอาเป็นเสียงอีสานนะ สาวนี้ โอ้นั่นไง ต้องไปซอยผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นถือแขนอยู่ ขอฉันต้องไปซอยเขา เอ้า เมื่อกี้ยังเป็นเนอร์อยู่เลยนะ เป็นภาษาอีสานแล้ว ฉันเป็นลูกครึ่งฉันเลยพูดได้สองภาษานะ เอาคุณผู้ชายที่ฉันช่วยเธอแล้วลงมาแล้วลงมา เอาไม่ใช่ผู้ชายนี่ เออมิสซิสสอนอะเธอช่วยตัวเองอยู่ใช่ไหมมา ฉันช่วยเธอได้นะ เอ้า ไปหนีสิ เอ้า ฉันทำอะไรของฉัน ไปไป เอาฉันเอากล่องเครื่องมือ เธอเอากล่องรักษาพยาบาลมาทำไมเอาหนีสิเธอศัตรูมาแล้ว ฉันแล่นหนีก่อนเด้อ อู้ตื่นเบิดเสียงผีดังมากแม่ เลือดสาด เดี๋ยวฉันต้องปั่นไฟก่อนนะ จะได้เปิดประตูออกไปจากที่นี่ เกมก็จะคล้ายกับเกมไอดินเนาะ เพราะว่าเก็บไอดิน อุ้ยอุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันจะว้ายหนีฉันทำเครื่องระเบิดโอ้พระเจ้า ซอยค่อยแน่ค่อยถึก ผีตะเท้าแล่นขาอยู่ โอ้โหหัวใจเต้นดังมาก ผีตะเท้าวิ่ง โอ้โหโอ้โห วิ่งครับ วิ่งวิ่ง วิ่งไป แล่นไป มานี่ ปิดประตูใส่หน้ามัน เอามาไหมอุ้ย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  แล่นค่ะฉันต้องแล่นหนี แล่นหนีไปแล้ว ฉันแล่นหนีไปแล้ว โอ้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 แล่นตามหิน แล่นตามหิน แล่นค่ะ แล่นค่ะ โอ้ยซอยข่อยเด้คุณพระคุณเจ้า ข่อยจำบทสวดบ่ได้ โอ้โอ้ตาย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิดประตูใส่ มาสิ อีผีลุงแก มาสิ มาสิ จับฉันไม่ได้หรอก อีลุงด้าโง่ มา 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 เอาหนีหนีเอาวิ่งตามต้นไม้ ทำลายเครื่องมือ นี่ เอาฉันเอากล่องเครื่องมือมาทำไม ฉันเอาเจ้าเอากล่องพยาบาลไม่ใช่เหรอ เอาฉันถือมาทำไม แลนนี้ก่อนนะจ้า โอ๊ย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 เกือบถึกเกือบถึกตี หนีหนี โอ้จะโดนฟันกีไหมเนี่ย ตายแน่ๆเลย โอ้ยโอ้ยอุ๊บหนีเอาเอา <laughs> อีผีลุงไม่เห็นฉันว่าเซอร์มาก เอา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 อุ้ยอุ้ยอีลุงตีพี่ถูก วิ่งตามหินอ๋อฉันโดนเลือดไหลแล้ว เลือดไหลเป็นทางเลย โอ้พระเจ้าช่วยด้วย ฉันถูกเลือดไหล เลือดไหลเป็นไปเมตรเลย โอ้พระเจ้า อ้าถูกฟันกีแล้ว โดนลากไปแล้วจ้า โดนอีผีลุงเฒ่าคราน ดิ้นกระเสือกกระสนนะ ฟื้นตัว อ๋อ มันฟื้นตัวได้ มันก็เหมือนเกมไอเดนเลยเนาะ เอออะแต่ perk ไม่มี perk ยังไม่รู้ว่า perk หรืออะไรนะ ฉันเล่นเดอนะเธอ เพราะปกติฉันก็เล่นเดออยู่แล้ว ซอยขาทีด้วย ขาที่ถืออีลุงอุ้มไปแล้ว โอ้ขาที่ถืออีลุงอุ้มไปแล้วอ่ะดิ้นค่ะดิ้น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 ขาที่จะตายคาที่ไปเนี่ยดูสิอ๋อถูกแขวน โอ้ โอ้ กรี๊ดแบบโหยหวนมากแม่ หลบหนีค่ะ ดิ้นป๊าดเหล็กเสียบหน้าอกป่านนี้สู่ เป็นชั้นชักกระเดวกระเดวโอ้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 นี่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 โอ้ดีดดิ้นเข้าไปคาที่ โอ้อะไรนี่ เออ อะไรนี่โดนแมงงอดจับเข้าไปกว่าเดิมค่ะ นี่นี่นี่ดีดดี ดีดดิ้นหนี ต้องมีคนมาช่วยฉันแล้วล่ะ มีคนมาช่วยไหม มีคนมาช่วยฉันแล้ว อันนี้ หิวข่อยแน่ เอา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  กำลังไปกำลังไปหนีหนีเลือดไหลเป็นทางเลยพระเจ้า เอาหิวยังหิวยังไงเนี่ยทีนี้ หิวยังไงก่อน โอ้โหเลือดไหลเป็นทางเลยแม่ ตุยเย่ไหมเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เสียเลือดขนาดนี้ วิ่งหนีสิคาที่ แล่นหนีทำแม่อีนาง สตึกแล่นหนีก่อนเอ้ยกระสือกระซนไปบันนี้เอ้า แล่นหนีค่ะเอาซ่อมไฟต่อเฉยเอาเอา อยู่ไหนล่ะ คาชี่ร้องอย่างโหยหวนทรมาน ต้องหนีไปแล้วล่ะ โอ้โหเสียงปีศาจแบบ โอ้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 มันจะวิ่งมาจับฉันไหมวิ่งมาหาฉันไหม อุ้ยอุ้ยฉันต้องปั่นไฟต่อไหม เพื่อนไปไหนวะ เพื่อนมาช่วยเนาะเอ้ย help me อ้าวโดน ตุย ล้มไปแล้วค่ะหนึ่งคน อ่าเลือดก็ไหลไฟก็ต้องปั่นนะฮะ อ่าแคริเบต หมดกำลัง เลือดท่วม เลือดไหลขนาดนี้ เลือดไหลออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย ปั่นไฟต่อ ไม่รอแล้วนะ มีตั้งสามเครื่องเนี่ยเธอ หนีหนีศัตรูมาแล้ว โอ้โอ้อีผีลุงมาแล้วหนีหนีหนี นี่นี่ ไปวิ่งค่ะวิ่งวิ่งตามฉันมาแล้วฉันจะโดนฟันกีอีกรอบไหมเนี่ย โอ้ผีอีลุงวิ่งตามมาแล้วนั่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งหนีค่ะเลือดไหลเป็นทางเลย หนึ่งสี่ต้องมาแล้วไหมกว่าเนี้ย เอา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  มาละ วิ่งตามตูมาขนาดนี้ โอ้ โดนอีลุงฟันกีตอนไหนเนี่ยนี้ ว่าแล้วเชียว โอ้ยช่วยช่วย ขิดไหมอ่าเพื่อนแล้วขิดไปแล้วคนนึงฉันจะเป็นเธอจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แบกเอาทิ้งตัวไว้เฉย ปล่อยไว้นี่แหละเอาว่างั้น แล้วฉันก็โดนปล่อยทิ้งไว้ให้ตายเบียนหมาจ้า <laughs> ขิดไปแล้วหนึ่งเกมนี้มา เกมต่อไปเลยนะ ขิดไปแล้วเออมาซ้ำคาที่สาวอีสาน มื้อนี้มาที่บ้านของครอบครัวเอียงสาวญี่ปุ่น มาเฮ็ดสวนและถึกมีฆาตกรปีศาจเฮาก็ต้องแล่นหนีต่อหม้อ เอ้า ไม่หยังนี่เปิดเบิ่งดูเพื่อมีหยังอยู่ในหีบเปิดเบิ่งดู เอาห้าขวบเอ้ยฆาตกรมาแล้วแล่นแล่นแล่นอีนางแล่น อีนางแล่น อี ค่าที่เฝ้าแล่นที่แม่ สู้ไซล่ะเอาโอ้ยมันแล่นถือดาบมาแล้วโอ้ยน่ากลัวจังเลยน้องกูอ้อนั่นถูกแทงน้องถูกแทงกีแล้วเลือดไหลอีกแล้วแม่มึงเอ้า โดนแทงกีค่ะเลือดไหลเป็นทางเลยโอ้ยดูสิ เอาเอาเอาหลบหลบหลบลี้ก่อนอ่ะฟื้นฟูตัวเอง นี่กล่องพยาบาล เอามันทำไมอยู่ใกล้ฉันขนาดนี้ล่ะเอาเวนกลับไว้ เอาเอาเอาแลนนี้ ไอ้หน้าแหลมสิแลนมาแทงกีสัตว์อีกแล้วนี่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  น้องกลัวโดนแทงกีค่ะหลบก่อนหลบอยู่ข้างกอไม้เอาเวนกำขึ้นมาหาตูแล้วไม่หนีอีกเอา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 ตาเซอร์ชิบหายเอาหนีหนี อ่ะฮิวก่อนค่ะ เกือบตุยเย่นะเมื่อกี้เออไม่เห็นเฉยตาเซอร์มากฆาตกรมา เอออ่ะฮิวฮิวค่ะเออ กินไอบูโปรเฟน ปวด ปวดปจดพอดีนะคะต้องกินไอบูโปรเฟนฮิวก่อนมาอืม อืม เสร็จแล้ว เปลี่ยนผ้าอนามัยเสร็จแล้วค่ะ ไปต่อมาอืม เอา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 ฉันทำอะไรของฉันนี่ กระโดด โอ้ย สูงมากอีแม่แหละแหล่นลงมา เอาวิ่งมาหาฆาตกรเฉยฉัน อ้าวหาขวบเลย เอา แล่นมาหาฆาตกรเฉยสัน เอามันอยู่ใส่ล่ะ มันอยู่ใส่ เอ้า นั่นไง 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 เพื่อนหลอกล่ออยู่ เราต้องรีบไปปั่นไฟสิ แล่นไปแม่อีนาง เอาเอานิ้วเป็นลุง ลุงมาไอ้แขกๆหนูยันโควิดหนีหนีหนีอย่าไปไก่หนีก่อนเด้อ อ่ะมาปั่นไฟต่อ เอาเอาเวรกรรมมาทางตูนี่เอง เอานี้แลนอีนางเอ้ยแลนแลนแม่แลนนี้ เอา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 มาเออนั่นแหละมาฆ่าไปเอ้ย ถือไปมีดบอนี่บ่ถือเอาวิ่งไล่ตามตูอีกแล้วซอยได้จ้าซอยได้จ้า มันแล่นตามหนู ผู้ชายแล่นตามนี่ ฆาตกรสิไล่ขาหนู อันแล่นนี้แม่แล่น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  แล่นอ้อมเฮียนเขาอยู่ค่ะมา แล่นอ้อมเฮียนหาง โอ้ยมันก็ยังวิ่งตามตูเนาะหนีไปทำไม อ่ะเสาวิ่งแล้วเสาวิ่งละ น่าจะออกห่างแล้วนะ แต่ก็ยังวิ่งตามอยู่เอาหนีนี้โอ้ย นานไปละฆาตกรหนีไปแล้ว เอาเอาเอาฉันวิ่งทะลุ เห็นไหมเมื่อกี้บั๊กวิ่งทะลุกำแพงมา มาโผล่ตรงไหนไม่รู้ อ่ะฉันต้องหาเครื่องปั่นไฟ อ่ะเครื่องนี้ปั่นหรือยัง อ่ะปั่นแล้วนี่ เอ้าผู้ใดปั่นไฟแล้วเครื่องนึง เราต้องไปปั่นไฟช่วยเขาเด้อ อยู่ในหลับเครื่องปั่นไฟ ฉันต้องวิ่งไปที่เครื่องปั่นไฟนะเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน เอาอีกาตื่นเบิร์ดหามึงดังเสียงดังไร เอาผู้ใดเป็นยัง ผู้ใดเป็นยัง ผู้ใดไอ้คอกแคกอยู่แถวนี้ ผู้ใดเป็นโควิด เอาเอาเอาวิ่งมาหาฆาตกรอีกแล้วตูเอาเอาใครโดนแขวน เอาฆาตกรอยู่ไหน เอาเอาเอามาปั่นไฟต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั่นไฟก่อนเด้อจ้าฉันไม่ได้ออกไปได้นี่ ก็เกมนี้ถือว่าภาพสวยเด้อ เนาะ ตัวดูน่ากลัวกว่าอัน น่ากลัวกว่าแล้วก็น่ากลัว น่ากลัวกว่าอะไร identity identity เนาะ identity จะเป็นแบบ มา มาซอย อ้ายคือถือแขน อ้ายหำแหล่ถือแขนคอ เอาลงมาอ้ายมาซีหิ้วไห้ เอามาดิอีนางมารักษาตัวพี่ตัวทำไมไก่พูดอ่ะตรงนี้ตีเอาอ่ะหิ้วไห้ เออ กินข้าวแล้วไปอ้าย สะทกสมาทกสมายากเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่กับทมนี่เนาะ เอา นะจังไดต่อจังไดต่อหิวก่อน อ้าวผู้ใดมันมาถือแขวนอีกแล้วหาขวตังตับเอ้ย เอา หากระซอยคนเมื่อกี้นิดนึงเอาไปเอาไปไอ้ปอที่เฝ้าไป เออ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 ไปซะละเอาฉันวิ่งไปหาฆาตกรอีกแล้วเหรอ อยู่ไหนเนี่ย ฉันจะต้องไม่โดนแขวนกุยกีนะ หนีฉันต้องมาปั่นไฟก่อน เออล่อมันไว้ล่อมันไว้ล่อมันไป จังไดเฮ้อจังไดเยอะ โอ้เอาเครื่องไฟระเบิดอีกนี่แลนนี้ก็ตัวห้าขวบเอ้ยกูนี่ ตื่นเต้นไปหน่อยนะมาละฆาตกรวิ่งมาหาตูแล้วแบบนี้ ต้องไปช่วย อ่าผู้ใดอ้ายผู้ใดเอ้า เอาฆาตกรอยู่ตรงนั้นเอาเพื่อนมาช่วยแล้วเอาฉันจะล่อให้ฆาตกรเอาวิ่งมาหา นี่เราจะไม่ปั่นไฟกันใช่ไหมเราจะวิ่งเล่นให้แล่นเล่นกับฆาตกรอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวเวรกรรมฉันวิ่งมาหาฆาตกรเอาเอาเอามันแล่นมาหาฉันแล้วหนีแล่นค่ะอีนางเอาไอ้มาแล่นมาวิ่งมาหาให้เพื่อนอีกแล่นคินเฮิงเฮียนก่อนเด้อจ้าแล่นลี่แล่นลัดอยู่เนี่ยเอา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 อยู่ไสอยู่ไส โอ้ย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  แล่นอ้อมเฮียนอ้อมซานอยู่บัดนี้ อยู่ไหนบัดนี้ ปั่นไฟเครื่องนี้ปั่นไฟก่อน แคลิเบตเออ อ่าได้แล้ว เอามาซอยกันปั้นเอาอ้ายอ้ายหำแหลมาปั้นเร็วๆเอา ว้าย <laughs> ฉันปั่นเครื่องระเบิดอีกแล้ว นี่นี่นี่ ไปเลยเด้อจ้า มากวนเขาแล้วก็แล่นหนีเด้อจ้า อ่ะฆาตกรมาจริงๆด้วย ตวนตีน หน้าที่ไหนไหนไหน เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราอยู่นี่ วิ่งขึ้นเฮียนมาก่อน เอาเวรกรรมวิ่งมาหาฆาตกรตูนี่แหละสเลอสุดๆเอาหนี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  วิ่งมาหาฆาตกรอ่ะแล้วฆาตกรก็วิ่งไล่เอานี้เอามันวิ่งไปหาคนอื่นแล้ว เอามันอยู่ใส่ปะนี่ เอามาซอยกันหิ้ว อยู่ไหนเหรอ โอ้มันอยู่ตรงเฮียนเอาวิ่งไล่อีกคนเสื้อเขียวอ่ะโดนแทงกีไปแล้วค่ะ เอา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  หยุดอย่ามาแทงฉัน ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนฮิว เอาช่วยกันฮิวช่วยกันฮิว เอาฮิวจังไดฮิวคนเดียวไม่ได้บ่ เอา วิ่งฆาตกรมาบนเฮียนอ้าวใครโดนแทงกีอีกแล้ว อีกาวิ่งไล่ตอมแล้วฉันไม่ยอมปั่นไฟ อ่ะเอาขึ้นมาฮิวฮิว ฉันมาปั่นไฟเครื่องนี้ดีกว่าก่อนอีกาจะจิกกลีอีกอ้าว ฉันเคยปั่นไฟสำเร็จสักเครื่องไหมเนี่ย มาต้องปั่นให้เสร็จนะเครื่องนี้นะ เอออ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ อ่าเครื่องไฟกับคาลิเบตโดนกระดอกกระเดือ อ่ะรีบปั่นค่ะสาวนาปั่นไฟ กว่าจะได้ อืม เอออ่ะ อีกแล้วอีกแล้วอีกหกสิบเปอร์เซ็นต์เอ้าไข่ล้มอีกแล้วแม่ ขิดไหมนั่น วิ่งหนีค่ะวิ่งหนี อ่าโดนแขวน โดนแขวนแล้วหนึ่งขิดไหมเธอว่า เขาก็โดนแขวนรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม ว้ายตายมีคุณแลนไปซอยไอ้ฮะ ถือแขวนแล้วผู้ใดผู้นั้นเอามีคนไปซอยแล้วจะช่วยทันไหมจะช่วยทันไหม ฉันเครื่องปั่นไฟอยู่ เอาได้แล้วได้แล้วไปไปค่ะไปเปิดไปเปิดทางออกเร็วๆ ไปเปิด ไปเปิดทางออก เสียงใครอยู่ใกล้ๆวะ ฆาตกรเหรอ ว้ายฆาตกรมาหาฉัน วิ่งหนีอ้าวขิดไปแล้วหนึ่ง เวรกรรม ฉันโดนฆาตกรวิ่งไล่กี หลบมันหลบมันมันหาเราไม่เห็นหรอกมันหาเราไม่เห็นหรอก เราแอบอยู่ว้าย <laughs> หนีเอาวิ่งวิ่งไปค่ะ ว้ายอีซีวือรีบวิ่งเร็วตายแล้วตายแล้วหมดเวลาจะหมดแล้ว แล่นเข้านั่งคาที่แล่นหนีเร็วๆ ช่องทางนี้เปิดแล้ว ไปไซส์ละบัดนี้ช่องแล่นหนีอยู่ไซส์อ่ะ เขาออกไปแล้วสองคนเหลือฉันคนเดียวเอาเวรกรรมฉันจะขิดไหมฉันจะขิดไหมแม่แล้วทางออกอยู่ไหนก่อน เวรกรรมมันไล่ตูละ ทางออกอยู่ไซส์ละบัดนี้ ทางออกฉันอยู่ไหน อยู่นี่ไง ต้องมาเปิดต่อมาแล้ว เร็วรีบปั่นไว้ว้ายมันมาแล้ว <laughs> หนี ต้องวิ่งไปอีกทางอ่ะเวรกรรมโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยฉัน โอ้ยโอ้ยถูกโอ้ทิมกีแล้วหนึ่งรอบ ตายแล้วเลือดไหลสาดเลยทีนี้โดนจิ้มหลีแล้วหนึ่งรอบค่ะโอ้พระเจ้าโอ้เลือดไหลเป็นทางเลยเอาตายตายกูจะตายขิดแน่ๆไม่รอดไหมเนี่ย พระผู้เป็นเจ้าซอยลูกแน่เอาไปไซละบัดนี้ เอาเอาฆาตกรก็วิ่งตามหลังทางออกก็อยู่ในหาไม่เจอ โอ้ยอยู่ไสละทางออกซันบัดนี้เอาเอาเอาอยู่ไสทางออก อยู่ไสโอ้ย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 เอาวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง โอ้โหไฟนรกร้อนระอุแล้วค่ะตอนนี้ จะได้ออกไหมทางออกอยู่ไหนหาไม่เจอโอ้ เวรกรรมหาทางออกไม่เจอจริงๆนะเนี่ยอ่ะช่องสีแดงๆนี่หมายถึงอะไร นี่ไงนี่ไง ทางออกอยู่นี่ ฉันต้องเจอทางออกแล้วหรือเปล่า อายุใส่ทางออกแล้วบัดนี้เอานี่ไงนี่ไงประตูอยู่ตรงนี้โอ้ยออกไปแล้ว รอดแล้วจ้า โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดเนยเนยนางคาที่เกือบตายคาที่ไม่ละตานี้ เออรอดเฉย จ้าก็จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวดบดลในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับกล่าวคำว่าบายบายจ้า